อยากเล่นด้วยครับ พาน้องแมวเดินเล่นเนาะนะครับนะครับ นั้นน้องสมศรีนะครับผมนะ นี่น้องเสือนะครับ พี่น้องกันเนาะสองตัว แม่เมียว ฮัลโหล ดูดู มาถ่ายเพื่อนชมครับ พาน้องเหมียวเดินเล่นครับยามเย็นเนาะ น่ารักน่ารักครับ เหลืออยู่สองสีพี่น้องนะครับ ตัวสีดำตัวผู้นะครับ เป็นชื่อเจ้าเสือนะครับผมนะครับ น้องตัวเมียลายสามสีก็ชื่อน้องสมศรีนะครับผมนะ น่ารักเลยทีเดียว กินข้าวไม่อิ่มเหรอลูก เสือกินข้าวไม่อิ่มเหรอให้กินข้าวแล้วนะ มาลงมา แนว หิวข้าวหรือหิวข้าวหรืออะไร มาเจ๊ โน่โน่ โน่โน่ ว่าไงลูก ว่าไงลูก อ่ะอย่าเอากองออกกองอ่ะ ดิ เดี๋ยวก้มล้มอย่ามุดเข้ามาเอาแล้ว มุดกล้องเลยนะครับผมเนาะ ไปเล่นกับน้องนู่นไป มาเล่นทางนี้มามาเล่นนี้มาเล่นกับน้องนู่นไป เล่นกับน้องนี่มาไปดูมา ไปดิดู ทำไมเนี่ย ไปแล้วมาแล้ว มา เดินมา เดินมา เร็ว นี่มา ระวัง ถ้าเล่นด้วยก็จะไม่เล่นน้องนะผมนะครับ ต้องขอไปเด้อนะครับ <laughs> พอเล่นกับเขาก็จะไม่เล่นด้วยนะครับ เอาแต่งตัวเยอะเลยกินข้าวอิ่มยังเอานอนนะครับ เนื้อแมว มา มาเร็ว กินข้าวอิ่มแล้วง่วงนอนเลยลูก ไม่แล้วเนี่ย อ่า ไปไหม สวัสดีนี่น้องแต่งตัวรอแล้วนะครับ น้องสมศรีแต่งตัวแล้ว แต่งตัวแต้มนอนแล้วดูนะ พี่เสือนอนเอกเนกเลยนะครับกินข้าวอิ่มแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็จบวันนี้นะครับพาชมน้องแมวน่ารักครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับผมจะได้ ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ